ฮะว่าเขาอะเร็วกว่าวาวาวแล้ว
ฮะแล้วแหละเกมมันไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารจ้ะ
แหมเดี๋ยวคอยดูเลย
หืมคอยดูเลยพี่วาวเด็กๆอยู่แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
พี่พี่ไปก่อนนะ
ว่ามาได้ไงเนี่ย
วีว่าทำงี้ได้ไงอะแบบนี้ขี้โกงนะ
โอ้ใช่กลับมานี่เลย
ใช่กลับมาเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
วีว่า
วีว่ากลับมานี่เลย
กลับมาเดี๋ยว
หนูมาก่อนเร็วๆที่นั่งกัน
วีว่า
วีว่า
รอด้วย
รอพี่ด้วยวีว่าเดี๋ยวก่อนรอพี่ด้วย
นั่งตรงกลางนี่เลย
โอ้
เย้
โหวีว่าไม่รอกันเลยอ่ะ
วีว่าว่าแต่หนูมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เออใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างแล้ววีว่าสกูตเตอร์มาได้ยังไงอ่ะที่ว่าพี่สองคนไปขอแม่แม่ไม่ให้เอามาเล่นเลย
โอ้ยพี่พี่เฮ้ยพี่พี่รู้ไหมว่าหนูเป็นใครช่างไม่รู้อะไรซะและก็หนูอ่ะเป็นลูกรักคนโปรดปรานที่สุดของแม่ไงล่ะเรื่องแค่เนี้ยยังไงก็ได้อยู่แล้ว
โอ้ย
ขี้โม้
จริงๆ
ว่าไม่ได้ขี้
เฮ้ยอ่ะ
อืมเอออ๋ออืมเออมัน
พี่วาเป็นอะไรอะคะดูแปลกๆไปนะ
เออพี่ปวดท้องอ่ะ
ฮะนี่อย่าบอกนะว่าพี่วาปวดท้องหิวข้าวอะแต่พี่วาเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เองไม่ใช่หรอ
พี่อ่ะไม่ได้ปวดท้องหิวข้าวสิพี่ปวดท้องขี้
ปวดท้องขี้
โอ๊ยไม่ไหวแล้ววีว่าพี่ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำพี่ขอยืมสกูตเตอร์ก่อนนะไม่งั้นพี่ขี้ราดแน่
โอ๊ยพี่วา ไม่ได้
โอ้ยว่าไม่ทันแล้วแหละพี่วาออกไปนู่นแล้วน่ะ
อืมพี่วาว
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว โอ๊ยทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย เข้าทางนี้เลยละกัน โอ๊ย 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 โอ๊ยมันจะถึงห้องน้ำเนี่ย
ยิงชุบ
อ่าตีตีตี เออ ยิงฉุบเออชุบ ยิง ยิง วี เหม่ออะไรเนี่ยเร็วๆยิงชุบ
อืม
เออ
พี่วาคะอืมนี่พี่วาวก็ไปนานแล้วนะยังไม่กลับมาเลยอ่ะนี่ก็มืดแล้วอ่ะ
เออก็จริง นี่ก็มืดแล้วนะทำไมพี่วาไม่มาอีกอะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่วาก็มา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 
ยิง
หลบรถ โอ้โอ้ โอ้ อ๋อแตกแล้วมั้งเนี่ย เอาเจ้าของเขาไปไหนแล้วเนี่ย มาจอดทิ้งไว้ทางโค้งอันตรายเนี่ยถ้าคนอื่นเขาขี่รถมาเหยียบมาชนเข้าเนี่ย เราไปเก็บให้เขาแล้วกัน เอาไว้ที่จอดรถดีๆ โอ้ รถก็แพงนะเนี่ยดูทรง
ในที่สุด ก็ได้เข้าห้องน้ำแล้วโล่งเลย โว้ยสะดุดล้ม ได้เข้าห้องน้ำแล้วโล่งสบาย เอื้อ เฮ้ย รถไปไหนอะ จำได้ว่าตอนวิ่งเข้าไป โยนทิ้งไว้ตรงนี้นี่นะ เฮ้ย หายไปไหนอะเฮ้ย หรือว่า ว่าว่ากับวิว่าอาจจะแกล้งก็ได้อาจจะเอาไปแล้ว ต้องโทรเช็คก่อน
ชุบ ชุบ
ไม่
เฮ้ยเอา
ฮะ
เดี๋ยวมีคนโทรมา พี่วาวด้วย
เฮ้ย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 
ฮัลโหลวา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 แกล้งเขาใช่ไหมล่ะวาวามาเอารถสกูตเตอร์ไปแล้วใช่ไหมโอ้ไม่เห็นจะโทรบอกกันเลยอ่ะ
ฮะ อะไรนะ จะบ้าเหรอพวกเขาจะเอาไปได้ไงเขาหุยว่าก็นั่งรออยู่ที่เดิมยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
โหยวายเล่นอย่างนี้ดิเขาใจหายใจคว่ำหมดเลยนะนึกว่ารถหายจริง
ฮะ อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย เฮ้ย วาวาไม่ได้แกล้งนี่นะ ทำไงอะสกูตเตอร์หายเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่ง หรือว่าเราจำที่จอดผิดที่โอ้ยคิดสิคิดสิคิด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 โอ้ยแล้วเมื่อกี้ก็รีบมากด้วยอะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไม่ได้จอดไว้ที่ตรงนี้ ตามหาก่อนละกัน
อะไรเหรอพี่วาว
พี่ว่ารีบไปหาพี่วาวเร็ว ไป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 เร็ว
โอ๊ยไปหามาตั้งหลายที่แล้วไม่เห็นจะเจอเลยอ่ะ โอ๊ย เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
จะไม่มาได้ไงอ่ะก็พี่วาวบอกว่า รถหายพี่วาวบอกว่าก็รีบวิ่งมาเลยเนี่ย และนี่สรุปรถมันหายไปได้ยังไงเนี่ย
ใช่
ทำไมพี่วาวไม่รักษาของเลยอ่ะ
ใช่พี่วาวทำไมพี่วาวทำแบบนี้แม่ต้องเอาหนูตายแน่เลยอ่ะ
พี่ว่าพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันน่ะ
พี่วาวเห็นไหมเนี่ยน้องเศร้าที่รถหายอ่ะจะร้องไห้หมดแล้วเนี่ย
เปล่าค่ะหนูกลัวโดนแม่ตี
อะไรคะว่าไงลูกมีอะไร
หนูอยากหนูขอเอาสกูตเตอร์ไปขี่เล่นได้ไหม
อืม สกูตเตอร์เหรอไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเนี่ยมันเย็นแล้วเขากำลังเลิกงานกันเลยรถเยอะมากเลยอันตราย ไม่ได้สกูตเตอร์มันเป็นสกูตเตอร์คันใหญ่ด้วยอันตรายเดี๋ยวรถมามองไม่เห็นเนาะหนูก็ไปเล่นกับพี่ๆเขาที่ไปแล้ว
อุ๊ย โอ๊ย แม่ไม่อยู่แหละเสร็จแล้วล่ะอืมแอบเอาสกูตเตอร์ไปเล่นดีกว่า แม่เข้าบ้านอยู่ไม่ทางเห็นหรอกเวลาสกูตเตอร์ไปเล่นเฮ้ยแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอาสกูตเตอร์กลับมาไว้ที่เดิม แม่ไม่รู้หรอก อี อี
เฮ้ย งั้นจะไงดีอ่ะ
งั้นเราก็ไปหาด้วยกันสองคนนี่แหละวะให้น้องนั่งนี่เพราะว่ามืดแล้ว
อ่าก็ได้ได้เดี๋ยววีว่านั่งรอพวกพี่สองคนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่วาไปหาก่อน
อยากไปไหนเหรอวีว่า ไปเร็ว
รีบหานะ กลัวจังเลยอ่ะ แล้วกลับบ้านไปจะโดนแม่ตีไหมเนี่ยรถก็หายด้วยเนี่ยโอ๊ยจะโดนแม่ตีไหมเนี่ย
โอ้ยพี่วาวเดินเร็วๆหน่อยสิแล้วก็ช่วยกันหาด้วยอย่างนี้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เร็วๆ โอ้ยนี่กระโดดเฮ้ยพี่กระโดดเออพี่คะพี่คะ
มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
เออพี่พอจะเห็นสกูตเตอร์สีดำบ้างไหมคะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
สกูตเตอร์สีดำ
จอดอยู่แถวแถวสโมสรนะคะ
ไม่เห็นนะพี่เพิ่งออกมาวิ่งนี่เอง
อ๋อ
เพิ่งวิ่งเพิ่งวิ่งไม่เห็นหรอก
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ครับงั้นขอตัวก่อนนะครับ
แล้วนี่จะเล่นอะไรนักหนาเนี่ยช่วยกันหาไหมเร็วๆ
โอ้
ไหนอะพี่วาวพี่วาวจอดไว้ตรงไหนกันแน่
ตรงนี้เขาจำได้ว่าตรงเนี้ยเขามั่นใจเพราะว่าเขาอะรีบมากเลยเขาก็เลยมาจอดลงไปตรงนี้ก็ปีนรั้วเข้าไป
ใช่เหรอไม่ใช่พี่วาวไปจอดไว้ที่จอดรถเหรอฮะ
ไม่ใช่เขามั่นใจว่าเขาอะจอดไว้ตรงนี้แน่นอน
ถ้าเกิดบอกว่ารถอยู่ตรงนี้มันก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วมันไปไหนฮะ
ก็นั่นดิหายไปไหนก็ไม่รู้ไง
โอ๊ยแล้วอย่างนี้มันจะเจอไหมเนี่ย พี่ว่า
พี่วาเป็นไงเจอไหมเจอไหม เฮ้ยเป็นไงบ้างอะพี่วาพี่วา
หาไม่ หาไม่เจอ
โอ้ก็เพราะพี่วาวนั่นแหละมันจะหาเล่นๆน่ะมันจะไปเจอได้ยังไง
อะไรอ่ะทำไปว่าเลยแล้วก็ไปด้วยกันแล้วแหละวะถ้าเขาเล่นวะก็เล่นเหมือนกันแล้วแหละ
เล่นอะไรเขาอะหาอย่างดีเลยส่วนพี่วาวหาอะไรก็ไม่รู้พี่หาอย่างนั้นมันจะไปเจอได้ยังไงฮะ
อย่าทำแต่ว่าคนอื่นเลยวะก็เป็นเหมือนกันแหละเขาอะตั้งใจหาจะตาย
แล้วรถมันไปอยู่ไหนเนี่ย แค่นี้ก็จำไม่ได้จอดไว้เองแท้ ไปกลับบ้าน เนี่ยถ้าเดินกลับก็ยังจะเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ ตอนไปหาก็ไม่รู้จักช่วยกันหาอย่างนี้มันก็เลยไม่เจอไง แต่เล่นอยู่นั่นแหละโทรศัพท์จะเล่นอะไรหนาฮะ
แม่ว่าหนูแน่
เฮ้ย เดี๋ยวนะเอ้า โทรศัพท์เขาไปไหนอะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เขาจำได้ว่าหยิบมาแล้วนี่เห็นปะมีใครเห็นไหม
ไม่
หนูเห็นพี่ว่าวางโทรศัพท์ไว้อยู่บนโต๊ะ
เอ้า แล้วก็ไม่เตือนพี่วาวาเลยอ่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวพี่เดินกลับไปเอาก่อนกลับเข้าบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาตามเข้าไป
ไปไปว่าเข้าบ้านกัน
โทรศัพท์อยู่นี่เองโชคดีเนี่ยที่ยังไม่ลืม รีบกลับบ้านดีกว่า ได้โทรศัพท์แล้ว หืมจักรยานใครมาจอดทิ้งไว้เนี่ย น่ารักแล้วก็วินเทจด้วย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันสกูตเตอร์นี่นะ เอ้า แล้วไหนพี่วาวบอกไม่ได้จอดตรงที่จอดรถไง โอ๊ย อะไรของพี่วาวเนี่ย โอ๊ยแล้วก็บอกว่าไม่ได้จอดตรงนี้ ก็ไปหาให้ซะทั่วเลย จริงๆเลย โอ๊ย พี่วาวนะพี่วาวแล้วให้ไปหาซะทั่วเลย ก็อยู่แค่เนี้ย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ